ต่อจากนี้ไปท่านจะได้ฟังธรรมะเรื่อง หาคนเกลียดไม่เจอ โดยสมณะซาบซึ้งสิริเตโช ได้แสดงธรรมไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ณ พุทธสถานสันติอโศก ขอเชิญท่านรับฟังได้ ณ บัดนี้
ก่อนจะรู้ว่าแก้ความรำคาญไม่หาย มันต้องรู้ก่อนว่า อะไรทำให้เรารำคาญ ไม่อย่างนั้นแก้ยังไงแก้ไม่จบหรอกแล้วก็แก้รำคาญก็ไม่หายด้วย อันนี้ต้อง พูดบ่อยเลย อย่างเช่นเรารำคาญเนี่ย โดยทั่วไปนะถ้าถ้าโดยสภาวะของปุถุชนเนี่ย สมมุติอย่างที่พ่อท่านแบ่งไว้นะ มีปุถุชนมีกัลยาณชนมีอาริยชนเงี้ย มีอยู่สามชนเนี่ยแหละนะ <laughs> คุณจะชนแบบไหนเท่านั้นนะ ความรำคาญมันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าโดยปกติธรรมดาของคนทั่วๆไปก็คือปุถุชน อย่างแรกที่สุดเลยที่ พอเราไปผัสสะปั๊บ เราจะต้องคิดก่อนอื่นเลยก็คือ ใครทำให้เรารำคาญ <laughs> ฟังดูดีๆนะ คือปุถุชนเนี่ยจะคิดก่อนเลย ว่าเนี่ย อ่าสมมุติว่า นายก หรือนางงอ เนี่ยแหละทำอย่างเงี้ยทำให้เรารำคาญ หรือไม่ต้องกับคนก็ได้บางที ไอ้ ลิงตัวนี้ หรือว่าไอ้เจ้าสุนัขตัวนี้ เนี่ย มันมาเห่าหรือว่า มันมากัดเอา มันมาทำข้าวของ หรือว่าหนูเอาหนูมาลื้อถังขยะ ไอ้หนูเนี่ยทำให้เรา น่ารำคาญไอ้หนูพวกนี้ สติธรรมดานี่สติแบบปุถุชนธรรมดาเนี่ยมันจะไปอย่างนี้เลยตามความเคยชินของเรา แต่ถ้าเลื่อนขึ้นมานะคราวนี้ ถ้าเป็นกัลยาณชน สติแบบกัลยาณชนเนี่ย จะเริ่มละ จะเริ่มไม่คิด แค่บุคคลละ ไอ้บุคคลน่ะด้วย แต่ เขาจะเริ่มคิด ดีๆขึ้นมากว่านั้นแหละ นะแต่ว่าอะไรอย่างเช่น ไอ้หนูนี่ใช่ไหมมันทำให้รกไอ้สุนัขตัวนี้มันทำให้มาขี้สกปรก ไอ้คนนั้นจู้จี้ขี้บ่น แต่พอพอคิดอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็รู้ว่าถ้าคิดอย่างนั้นต่อๆไปก็ ยังไงก็มีแต่ยิ่งหงุดหงิดยิ่งรำคาญหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น กัลยาณชนเนี่ยจะเริ่ม ไม่คิดแต่ มุมลบอย่างเดียวอย่างนี้แล้ว เริ่มคิดมุมบวกเข้ามาบ้างแล้ว นะอย่างเช่นอย่างเช่นว่าเอาคิดมุมดีของเขาบ้างเขามีมุมดีอะไรบ้างอ่านะ หรือว่าอย่างหนูเนี่ย มันมา ทำความสกปรกมากัดแทะเข้าของเสียเงี้ย เราก็อาจจะเริ่มคิดเออวิธีแก้นี่จะทำยังไงนะ ถ้าปุถุชนนี่อาจจะเดี๋ยวเอายามาเบื่อมันจะเลย <laughs> ปุถุชนไม่สนใจอะไรอยู่แล้วล่ะ เออแต่ถ้าเป็นกัลยาณชนขึ้นมาก็ เอ้ยจะไปฆ่ามันทีเดียวเลยก็คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักอ่ะ คือเริ่มคิดอย่างที่มันมีคุณธรรมมีอะไรขึ้นมาด้วย คือไม่คิดแต่ ในแง่ที่ว่าจะทำให้เราหงุดหงิดรำคาญเพียงอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้คิด โทษแต่เขาอยู่อย่างเดียวแล้ว แต่คิดในแง่ที่ว่าจะป้องกันหรือว่าจะแก้ไขจะอะไรอย่างเงี้ย ด้วยละ หรือแม้แต่ถ้าไม่รู้จะแก้ยังไงนะ กัลยาณชนก็ช่างหัวมันเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าไม่รู้จะแก้ยังไง อ้าวก็ช่างหัวมันจริงๆ แม้กัลยาณชนก็จะทำอย่างนั้น แต่ถ้าคราวนี้ ถ้าเป็นระดับอาริยชนแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่หยุดแค่นี้ รู้แล้วปัญหาเกิดขึ้น ภายนอกเนี่ยเออหนูตัวนั้นแมวตัวนี้รู้รู้ปัญหาแล้วภายนอก แต่ถ้าเป็นอริยชนเนี่ยจะต้องสามารถจับ จิตของตัวเองได้ว่าไอ้ที่เราหงุดหงิดเรารำคาญเราไม่ชอบใจเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดเพราะ กิเลสตัวที่ อะไร รังเกียจ อึดอัดตัว ไม่พอใจตัวไม่ชอบใจเพราะอันนี้ไม่ใช่เพราะหนูไม่ใช่เพราะสุนัขตัวนั้น แต่เพราะ เราเนี่ย แหม น่าเบื่อน่ารำคาญเดี๋ยวก็ต้องมาทำความสะอาดเดี๋ยวก็ต้องมา อะไรอ่ะ ปัดเช็ดถูหรือเดี๋ยวก็ต้องแหม ต้องขยันมาดักมันแล้วก็ เอามันไปปล่อยก็ตาม <laughs> คืออย่างเงี้ย ที่เราเนี่ยอึดอัดรำคาญเพราะ แหมเดี๋ยวก็ต้องมาทำอีกแล้ว เดี๋ยวก็ต้องมาทำอีกแล้ว มันไม่จบสักทีนะไอ้เรื่องนี้ หรือเดี๋ยวก็เจอคนนี้เอาคนนี้ก็มาพูดอย่างนี้อีกแล้ว แต่ถ้าเป็นอริยชนเนี่ยจะจับที่กิเลสตัวเอง ว่าเออไอ้ที่เรารำคาญเนี่ยแล้วเราไม่ชอบใจเนี่ยเพราะ เราไม่ชอบ ฟังมาก เราไม่ชอบฟังซ้ำๆบางคนมาพูดเรื่องซ้ำๆกับเรา หรือเราไม่ชอบให้ใครมาทำอย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยแหละแต่เป็นใจเราเนี่ยแหละที่ไม่ชอบ ฟังดูดีนะ เพราะระดับอริยชนมันต้องเหนือกว่า ปุถุชนและต้องเหนือกว่ากัลยาณชนแน่ เพราะฉะนั้นอริยชนเนี่ยพอจับตรงนี้ได้เนี่ย ก็จะแก้ที่ จิตของตัวเอง เพราะจิตของตัวเองนะเป็นตัวที่ทำให้ อึดอัดรำคาญไม่ชอบใจเนี่ยก่อน ส่วนเขาทำเนี่ยบางทีเขาทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเผลอๆนะไม่ใช่ครั้งไม่ใช่ครั้งแรกด้วยซ้ำไป จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นจริตเขาด้วยเป็นนิสัยเขาด้วย อย่างหนูเนี่ยคุณไม่ให้มาหารับประทานได้เหรอ <laughs> มันก็ต้องเอาตัวรอดทั้งมันมันก็ต้องมาหากินแน่นอน ใช่ไหมล่ะคุณคุณจะไปห้ามมันบอกว่าห้ามมานะ <laughs> เออมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องมาของมันอยู่แล้วอ่ะ เออหรือคนพูดมากอย่างเงี้ย คุณจะห้ามบอกต่อไปนี้นะถ้าคุณเจอฉันนะคุณห้ามพูดมากเด็ดขาด <laughs> จะไปห้ามได้ยังไงล่ะ เออถึงห้ามยังไงเดี๋ยวบางทีเผลอเขาก็พูดมากอีกจนได้แหละ เพราะอันเนี้ยเราไม่มีสิทธิ์ไปห้ามอะไรอื่นหรอก ถึงบอกห้ามจริงๆต้องห้ามใจเรา เพราะเราจะพ้นทุกข์ได้เพราะห้ามใจเรานะ ไม่ใช่พ้นทุกข์ได้เพราะห้ามปากเขา เพราะบอกแล้วว่าปากเขาในที่สุดเนี่ยคุณต้องเปิดปากเขาจนได้อะคุณจะให้เขาปิดปากตลอดได้ยังไง เพราะอันนั้นยังไม่ใช่เป็นตัวแก้ปัญหาจริงๆไง เพราะฉะนั้น ในของพุทธศาสนาเนี่ยใครที่จะเป็นอริยชนเนี่ยถึงบอกว่าต้องมาจับที่ต้นเหตุให้ได้ เพราะต้นเหตุที่แท้จริงก็คือ จิตของเราเอง ที่เราไม่ยินดีเราไม่พอใจเนี่ยเพราะจิตเราเอายึดไอ้นั่นมั่งไม่ชอบใจไอ้นี่บ้าง นะหรือเนี่ย ขี้เกียจบ้าง นะขี้เกียจฟังบ้างเอา เดี๋ยวขี้เกียจมา ไล่มันบ้าง อ่าไล่หนูไล่อะไรอย่างเงี้ยนะ เราเนี่ยขี้เกียจ ถ้าจับตรงนี้ได้เนี่ยคราวนี้ก็มาแก้ที่ตัวเราใช่ไหม สังเกตดูนะถ้าเรื่องไหนเนี่ย เรายินดีสังเกตดูเราพอใจ เราชอบใจคุณก็ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ไม่เบื่ออะไรหรอก คุณก็ขยันทำ จะสังเกตไหม ยิ่งบางทีนะคนเขาโอ้โหเอานู่นเอานี่มาให้ทำอีกนะแต่มันเป็นของที่เราชอบอ่ะ คุณไม่ปฏิเสธเลย เออเอามาสิเอามาสิ <laughs> เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวช่วยทำให้ โอ้โหคุณยิ่งชอบทำขยันทำใหญ่เลย คุณไม่เบื่อไม่เซ็ง เพราะนั้นเห็นไหมว่ามันอยู่สำคัญอยู่ที่จิตเรา แล้วแก้อย่างเงี้ยแก้ที่กิเลสของเราโดยตรงเลย ไม่ต้องไปแก้ที่คนอื่นเลยก็ได้ เพราะถ้าแก้ที่ต้นเหตุตรงต้นเหตุตรงนี้ได้แล้ว ไอ้ลูกโซ่สองสามเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงเลยเพราะต้นตอเนี่ยโดนดับแล้วเนี่ย ไอ้ลูกโซ่ที่จะสองสามสี่อะไรมันก็โดนตัดขาดไปด้วยเลย แล้วคราวนี้ถึงบอกว่าจะแก้ตัวรำคาญจริงๆก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุตรงนี้ ถ้าใครไม่แก้ที่ต้นเหตุเนี่ย เราไปแก้ที่กลางเหตุหรือไปแก้ที่ปลายเหตุนะ คนนั้นยังต้องแก้อยู่บ่อยๆแล้วก็ต้องอาศัยสิ่งภายนอกนั้นน่ะช่วย ถ้าสิ่งภายนอกนั้นไม่ช่วยนะโอ้คนนั้น แก้กันจนตายตายแล้วก็เกิดใหม่อีกมาแก้อีก ซ้ำอยู่อย่างนั้นแหละ จะไม่มีวันจบเลย แต่ถ้าเรามาแก้ที่ต้นเหตุที่จิตของเราได้แล้ว นะแก้ที่กิเลสของเราได้ จบเลย ถึงภายนอกนั่นน่ะ เราจะไปเจอ แมวหนูตัวไหนอะไรเงี้ย มันยังมาทำลายข้าวของอยู่เงี้ย ยังเก่งคุณก็เอออ่ะแหมก็น่าเสียดาย ของเสียไปมั่งอะไรไปมั่ง แต่คุณไม่ค่อยทุกข์หรอก <laughs> คุณไม่ค่อยมารำคาญไม่ค่อยมา ถือสาอะไรมากมายหรอก เพราะคุณรู้ว่าเอาปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องแก้ แต่คราวนี้คุณจะแก้ด้วย อารมณ์ดีๆด้วย แล้วก็ขยันที่จะแก้ด้วย ไม่ขี้เกียจที่จะแก้ ถ้าจิตเรายังไม่ถึงตรงเนี้ย มันจะขี้เกียจแก้นะเพราะนั้นมันจะแก้แบบปุถุชน หรือจะไปใช้วิธีแก้แบบกัลยาณชน ถึงบอกถ้าปุถุชนเหรอ อย่างนี้เหรอ หนูอย่างนี้เหรอเอายาเบื่อหรือ ยิงมันทิ้งเลยหาอะไรมาจัดการมันเลย จะได้ให้มันตายตายไปซะ แล้วก็จะได้สบายเราอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่นี่คือสภาวะจิตแบบปุถุชน คือจะแก้แบบวิธีง่ายๆอ่ะที่เรียกว่า ไม่ต้องคำนึงถึงอะไรละ เอาแค่ให้มันจบเร็วที่สุด เพื่อที่เราจะได้สบาย แต่แก้อย่างนั้นบอกแล้วเดี๋ยว ฆ่าหนูตัวนี้ไปไอ้หนูตัวใหม่มันก็มา มันไม่หมดหรอกไปฆ่าหนูหมดได้ยังไงไม่มีทางเป็นไปได้ หรือจะแก้แบบกลางๆก็บอกแล้ว เราจะขยันยังไงที่จะ หาวิธีนะเอาต่อให้ดักหนูด้วยเอาไม่ฆ่ามันละ เอาดีขึ้นมาละดักหนู เอาหนูไปปล่อยไม่ฆ่ามันพยายามดักเอาไปปล่อยดักเอาไปปล่อย แต่คุณดักมากๆเข้าเดี๋ยวคุณก็ อดไม่ได้หรอก เพราะบอกแล้วว่ามันมันไม่ได้มาแก้ที่ตัวจิตเราโดยตรงใช่ไหม คุณดักบ่อยๆเดี๋ยวคุณก็เบื่ออีกแล้ว พอเบื่อไปเบื่อมาเดี๋ยวก็ เอาแล้วคราวเนี้ย นะเริ่มรุนแรงขึ้นนะ <laughs> เริ่มจะรุนแรงขึ้นแล้วเริ่มจะก้าวร้าวเริ่มที่จะ กำจัดมันอย่างเด็ดขาดแล้วเพราะในที่สุดแล้วก็ขี้เกียจ เพราะว่าแก้ปัญหาอย่างนี้แก้ไม่จบ เพราะจะเอาแก้จบคนแบบโลกโลกเนี่ยจะแก้จบก็คือ ต้องเด็ดขาดกับมันไปเลย โอ้โหบางทีต้อง ฆ่าต้องดักแล้วก็ต้องทำลาย หรือเผลอๆก็อะไรอีกอะ อะไรนะที่ทำให้มันเป็นหมันนะ <laughs> เอาผลิตอะไรมาให้มันกินเสร็จแล้วให้มันเป็นหมันไปเลยนะชนิดที่เราไม่ต้องออกลูกออกหลานไม่ต้องไปสืบเผ่าสืบพันธุ์อะไรอีกต่อไปเลย โอ้โหนี่คิดไปถึงโน่นเลยล่ะ เรียกว่าไม่ใช่กำจัดแค่ตัวมันนะ กำจัดเผ่าพันธุ์เลยเอาให้ ศูนย์ไปเลย นั่นแหละมันจะคิดแบบอะไรที่มัน รุนแรงแล้วก็หนักข้อไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่อย่างนั้นจะต้องแก้ไหมไอ้ภายนอกภายนอกก็ต้องแก้เหมือนกัน แต่มันแก้ด้วยจิตที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเข้าสู่กระแสแล้วเนี่ย สู่ความเป็นอริยะ ได้เข้ากระแสนะยังไม่ต้องเป็นอริยะโดยเต็มตัวหรอกแค่จิตเราเข้ากระแสเนี่ยมันมีสัมมาทิฏฐิแล้วไปสังเกตดูคราวนี้เวลาเราไปแก้ปัญหาอะไรเนี่ย เราจะเราจะเริ่มแก้แบบมีศีลเข้าไปจับแล้ว เพราะวิธีที่คุณแก้คุณต้องไม่ผิดศีล เข้าใจไหมถ้าเป็นอริย ชนแล้ว ถ้าวิธีไหนคุณไปแก้โดยที่แก้โดยใช้ การกระทำที่ผิดศีลแล้ว วิธีนั้นไม่ใช่อริยชน เพราะฉะนั้นปุถุชนเนี่ยจะไม่คำนึงถึงเรื่องศีลเลย ปุถุชนนี่เขาซัดเต็มที่เลย มันจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะยังไงเขาไม่สนใจอยู่แล้ว เผลอๆมีความสุขอย่างหากอยู่นะได้ฆ่าเนี่ย ได้รุนแรงได้ โอ้โห นะสะใจได้สมใจเขา อย่างเงี้ย เขาจะแบบว่า เอาเลยเต็มที่ แต่ถ้าเป็นกัลยาณชนขึ้นมาเนี่ย เออยังรู้ผิดรู้ถูกขึ้นมาบ้าง บ้างนะ แต่ยังไม่สัมมาทิฏฐิจริงหรอกแต่รู้ขึ้นมาบ้าง บางทีอาจจะ เออก็รู้ข้อศีลอยู่นะ รู้ข้อศีลอยู่ ก็ก็พยายามอยู่แหละแต่บอกแล้ว ไม่ค่อยอดทนหรอก แล้วก็ยังไม่เห็น อะไรอะ ต้นเหตุจริงๆของมันเนี่ย เมื่อไม่เข้าใจต้นเหตุจริงๆของมันเนี่ยส่วนใหญ่จะแก้ภายนอก ถึงบอกว่าในที่สุดเนี่ยแก้ไปแก้มามันก็ โอ้ยแก้อย่างนี้ไม่จบสักที ตูมเลยคราวนี้ ก็จะต้องใช้ความรุนแรงจนได้ แต่กัลยาณชนเนี่ยก็ยังดีว่าเออยังมีคุณธรรมอยู่ ก็ยังคิดอะไรดีๆคิดเพื่อส่วนรวมบ้างคิดเพื่อไอ้โน่นไอ้นี่บ้าง แต่เขาไม่สังเกตดูสิเขายังไม่กลัวเท่าไหร่หรอก ที่จะทำอะไรที่รุนแรงลงไปเห็นไหม เพราะในที่สุดก็ลงลงเอยด้วย การฆ่าจนได้ในที่สุดนะนะ แม้ว่าบางทีเขาก็พยายามจะหลีกเลี่ยง เหมือนอย่างอาตมายกตัวอย่างจริงๆให้ฟังก็แล้วกัน อย่างเช่นบางทีเนี่ย สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับนักปฏิบัติธรรม เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการฆ่าเนี่ยนะ อย่างเช่นมด เนี่ยมันมาขึ้นของขึ้นอาหาร หรือว่า อะไรนะมอด ใช่ไหมมอดอยู่ในข้าวอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะต้องมาหุงข้าว อะไรอีกปลวกมันขึ้นบ้านอย่างเงี้ย หรือว่าผึ้งหรือว่าต่อ ตัวต่อบางทีมาอาศัยอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยนะ อันตรายอะไรเงี้ย ตัวอย่างของจริงเนี่ยมีมาแล้ว เอาเราเคยมีรังผึ้งหรือรังต่อเนี่ยมันเคยมาอยู่ที่ศาลา ปฏิสันถานเก่าสมัยก่อน ปรากฏว่าโอ้โหตอนแรกก็ รังเล็กๆไปไปมาๆโอ้โหรังเบ้อเริ่มเลยเพราะไม่ได้ไปทำร้ายมันใช่ไหม ไปไปมันก็โตขึ้นโตขึ้นรังใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นจนในที่สุดคราวนี้คนเดินผ่านบางทีมันก็ จะโดนมันต่อยเอาละ อ้าว คราวนี้ก็เลยคิดว่าเออจะแก้ปัญหายังไงที่จะทำให้มัน อะไรอ่ะ ย้ายรังมันได้หรือว่าให้มันไปอยู่ที่อื่นได้ พวกเราก็ รู้สึกว่าเอ๊ะไม่รู้จะทำยังไงนะ หลายคนเสนอวิธีก็ ก็คิดแล้วว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะตายนะเดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนี้นะ ก็เลยในที่สุดก็เลยไม่ได้ทำ ก็ปรากฏว่านู่นอาศัย ฝีมือคนที่อื่นมาช่วย เขาก็รับปากอย่างดีเลยเขาบอกโอ้ยเขาทำมาเยอะแล้วเดี๋ยวเขาจัดการให้ ก็ตอนแรกก็อ่า มาใช้ควันลมมันเนี่ยเพื่อหวังจะให้มันหนีไปใช่ไหม ก็บอกลมไปลมมาลมไปลมมาไม่สำเร็จเนี่ย <laughs> ลมไปลมมาไม่สำเร็จเลยโอ้โหคราวนี้เลยเผาเลยอะ แม่โอ้โหพวกเรามารู้ยังบอกตายแล้วป่ะ นี่แม้อุตส่าห์เชื่อมือนะ บอกโอ้ก็หวังว่าจะแก้ปัญหาโดยสันติวิธี แน่ที่ไหนได้ไปไปมาเลยเล่นเผาทั้งรังเลยอะ ซึ่งบอกแล้วว่า อย่างนั้นน่ะเราไม่สนับสนุนแล้วเราก็ ไม่เห็นด้วยที่จะไปใช้วิธีอย่างนั้น อันนี้มันเป็นไปโดยสภาวะจิตนะ เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยยิ่งเรารู้กุศลรู้อกุศลรู้เรื่องรู้เรื่องกรรมเรื่องของวิบากกรรมอะไรมากขึ้นมากขึ้นแล้ว อุ้ยคุณไม่อยากไปทำอะไรที่มันเบียดเบียนที่มัน ไปทำร้ายทำอะไรใคร แม้แต่เพียงแค่โอ้โหให้เขาจะต้องโกรธ หรือว่าเขาถือสาอึดอัดรำคาญอะไรเราก็ยังไม่อยากทำเลย ถ้าเป็นไปได้แล้ว เพราะอันนี้จิตของคนที่ปฏิบัติศีล ได้ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยก็จะคำนึงถึงพวกนี้มากถ้าเขาเข้ากระแสนะ เพราะจะไปทำเลวทำร้ายจะไปรุนแรงจะไปถึงโอ้โห เล่นงานเขา ให้บาดเจ็บหรือให้ถึงตายอะไรเนี่ยจิตจะไม่มี ทำอย่างนั้นเลย เพราะจิตของผู้ที่เข้ากระแสจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีเมตตา แล้วมันก็จะเห็นใจเขาด้วยนะ ว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะบาดเจ็บเดี๋ยวเขาจะ อะไรอะ พิกลพิการ ใช่ไหมเพราะนั้นมันคิดแล้วเนี่ยมัน รู้สึกทำไม่ได้ทำไม่ลง เนี่ยเป็นอย่างนั้นเลย ไม่ใช่กลัวนะแต่เป็นความที่ว่า เมตตาเป็นความเห็นใจ ทำให้คิดถึงเหมือนกับใจเขาใจเราอย่างเงี้ย แล้วก็เลย ไม่อยากจะไปทำอย่างนั้น อืม ทั้งๆที่บางทีนี่ บอกแล้วถ้าแก้ปัญหาง่ายๆก็นั่นแหละ จะเอาไฟเผาหรือเอาอะไรมันก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว หรือบางทีเอาเคมีอะไรใช่ไหมมาฉีดฉีดมันก็ตายเรียบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจิตเราเข้ากระแสจริงแล้ว คุณทำไม่ลง อันนี้ให้ไปวัดดูจิตเราเอง และคุณจะรู้ว่า จิตของเราเนี่ยกำลังเป็นปุถุชนหรือเปล่า ถ้าเป็นปุถุชนเนี่ยพอเราไม่พอใจไม่ชอบใจเราอึดอัดรำคาญขึ้นมาเนี่ย บอกได้เลยว่า ไม่มีการระงับยับยั้งอ่ะ มันจะแสดงออกเลย อาการนี่จะออกเลยไม่มีการคุมอ่ะ เพราะพออาการขึ้นมาปั๊บนะคุณก็จะปล่อยออกไปเลย ด่าหรือไม่ก็ ลงไม้ลงมือ หรือจะขับไล่หรือจะอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะมีอาการอย่างนั้นจริงๆเกิดขึ้น ตามจิตที่เป็น นะถ้าถ้าเราเกิดไปมีอาการอย่างนั้นเราก็จะได้รู้ เพราะโกหกตัวเราเองไม่ได้อยู่แล้ว ยิ่งโดยเฉพาะเนี่ยเคยเล่าให้ฟังอะ บางทีเนี่ยเอาไม่ต้องอื่นไกลเนี่ยยุงอย่างเงี้ย มันมากัดเราอะ บางทีก็โอ้โห มันกัดเสร็จเราก็แหมตอนแรกก็สติอริยชน นะมันมากัดก็เอาเห็นแล้ว เห็นแล้วโอ้โหเมตตาก็ขึ้น ความสงสารก็เกิด เป่าใหญ่เลย <laughs> เป่าใหญ่ นะเป่าให้มันไปอ่ะ เอาไปจริงๆเป่าเสร็จก็ไป ใช่ไหมพอเป่าไปเสร็จ มันเหมือนกับยุงมันก็มันก็รู้ว่าไม่เบียดเบียนมันไม่ทำร้ายมันนะนะ เราเป่าไปสักพักเดี๋ยวก็มาอีกแล้ว อ้าวก็มากัดอีกแล้ว อ้าวกัดเสร็จแล้วก็อ้าวเป่าอีก เป่าอีกคราวนี้ อ้าวเอาครั้งที่สองเอามันก็ไปอีกอะอ้าว เดี๋ยวมันก็กลับมากินอีกตราบใดมันยังไม่อิ่มมันมัน มันไม่เลิกลาหรอกถ้ามันยังไม่อิ่มอะ ว่ามันกลับมากัดอีกแล้ว อ่าแล้วมันก็ดูดเลือดอยู่นั่นแหละ ใช่ไหมบางทีเนี่ยบางคนอะ ทนครั้งที่หนึ่งได้แต่ครั้งที่สองเอาไม่อยู่กันแล้ว บางคนทนครั้งที่สองได้ครั้งที่สามเอาไม่อยู่ บางคนทนครั้งที่สามได้แต่ครั้งที่สี่เอาไม่อยู่แล้ว อันนี้เนี่ยอยู่ที่การฝึกจิตมาว่า เนี่ยจิตคนนี้มีสภาวะ เข้ากระแสได้ขนาดไหน ถ้าเข้ากระแสมากก็มีเมตตามีอะไรพวกนี้สูง แล้วพอเมตตาสูงนี่แหละ จิตมันก็เลยเป็นอริยะได้มากขึ้น เมตตาก็ไม่ใช่เมตตาแบบ ไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีความรู้อะไรนะ เมตตาแบบรู้ๆเนี่ยแหละ ถึงบอกเนี่ยมัน เบามันไป นะเดี๋ยวมันก็มาอีกมันแน่นอนดิ <laughs> ก็ตราบใดอ่ะ มันไม่อิ่มอ่ะ จนมีบางครั้งเคยทดสอบทดลองบ้างไหม บางทีมากัดเนี่ย เออก็ปล่อยเลยด้วยซ้ำไปมีพวกเราบางคนก็ฝึกเออกัดได้ก็ให้มันกัดไปเลย ก็ปล่อยให้มันกัดจนอิ่มอ่ะ ก็ดูรู้ได้ไงดูรู้สิทำไมจะไม่รู้อ่ะ ตอนแรกมาพุงมันแฟบอ่ะ มันกัดไปกัดไปเดี๋ยวพุงค่อยๆป่องค่อยๆป่องอ่ะเออทำไมจะไม่รู้อ่ะ อ่ะจริงๆขนาดบางทีเนี่ยเห็นโอ้โหพุงมันป่องมากแล้วนะเดี๋ยวกลัวมันจะพุงแตกซะนะ ยังเคยเลยอ่ะ ใช่ไหม เสร็จก็นี่โอ้โหไม่ได้ต้องต้องไล่มันไปมึงเดี๋ยวมันกินมากเกิน คราวนี้เป่าไม่มันไม่ค่อยจะไปเลยนะ มันไม่รู้มันหนักหรือเปล่าไม่รู้เฮเฮลิคอปเตอร์ชักจะบินไม่ขึ้นหรือเปล่า อ้าวมีบางทีเนี่ยเป่าฟุบฟุบฟุบเอ๊ะไม่ค่อยไป บางทีไอ้เป่าไม่ค่อยไปก็ใช้นิ้วบ้างนะก็ที่ <laughs> เขี่ยๆหน่อยที่ดูที่มันจะไปไหม แต่ถ้าคุณมีสติอยู่เนี่ยคุณก็จะค่อยๆเขี่ยมันเบาๆถ้าคุณไม่มีสติคุณเขี่ยแรงๆบางทีแตกดังโพละเลยนะ พุงมันแตกเลยอะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีพอเราเขี่ยมันนะเออมันก็ไปแล้วคราวนี้ไปแล้วมันก็ไม่มาอีกเลย ถ้ามันอิ่มแล้วมันไม่มาอีกแล้ว <laughs> แล้วมันก็ไปหาที่พักที่หลับที่นอนมาแล้วมันอิ่มอะ อย่างเงี้ยถ้าจิตเรามีจริงมันก็จะ เออเห็นสภาวะพวกนี้จริง ใครมีคนนั้นก็รู้เอง แล้วก็มีบางทีก็ เหมือนหัวเต่าอะ บางทีก็หดเข้าบางทีก็ยืดออก หมายความว่า บางทีก็เมตตาดีบางทีก็ <laughs> บางทีก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะว่ามันยังไม่เที่ยงอะ คือคือคือเราฝึกมาเนี่ยถ้ามันยังไม่เที่ยงมันเป็นจริงๆถึงบอกว่าบางทีมันทนได้ครั้งหนึ่งสองครั้ง สามครั้งไม่ยอมแล้ว เนี่ยมันยังไม่เที่ยง แต่ถ้าใครเที่ยงแล้วมันจะกี่ครั้งก็มันก็เที่ยง ไม่คิดเบียดเบียนไม่คิดทำร้ายมันหรอก นี่นี่พูดในแง่เดียวนะในแง่ของโทสะ ในแง่เชิงรำคาญในแง่เชิงที่แบบว่าไม่พอใจไม่ชอบใจ เพราะจะฝึกตัว ให้เลิกรำคาญใช่ไหม ถึงบอกว่าเรารู้แล้วว่า เมตตาเนี่ยจะมาดับจะมาแก้ เพราะเมตตาคือทำยังไงบ้างอะเมตตา เราจะต้องพิจารณาพิจารณายังไงถึงจะเกิดเมตตาได้มากขึ้น กับสัตว์ทั้งหลายกับคนก็ตาม ทำไมพระพุทธเจ้าต้องสอนให้มีการแผ่เมตตา คำว่าแผ่เมตตาไม่ใช่แปลว่าต้องมา ท่อง สัพเพสัตตาเวลาโหตุ สัตว์ทั้งหลาย <laughs> ที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อ่า นะ อะไรนะอย่าได้มาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อะไรต่ออะไรนั่นแหละยาวยืดนะ ไม่ได้อยู่ที่ คำสวด ไม่ใช่อยู่ที่การสวด การแผ่เมตตาเนี่ยคุณคุณไม่รู้บทนี้เลยก็ได้คุณสวดไม่เป็นเลยบทเนี้ย อ่า แต่มันอยู่ที่ใจเรา ใจเราเนี่ยหวังดีปรารถนาดี นะคิดดีๆกับสัตว์ก็ตามกับคนก็ตามได้นั่นแหละ นั่นแหละคือการแผ่เมตตา คิดเห็นใจเขาคิดช่วยเหลือเขา นะนั่นน่ะคือการแผ่เมตตา คุณไม่ต้องรู้บทสวดอะไรเลยก็ได้ จริงๆพระเจ้ามีสอนบทสวด ที่บางทีนั่นแหละเขาที่เขาเอาไปใช้กันแหละ เอาไปสวดท่องแผ่เมตตา แต่คนที่สวดแผ่เมตตาเนี่ย ถ้าเป็นแบบปุถุชน หรือเป็นกัลยาณชนก็ตาม เขาก็จะไปท่องบทสวดเมตตาเนี่ยบางทีก่อนนอนทุกวันเขาก็จะสวด ใช่ไหม ไอตอนสวดเขาก็นั่นแหละคือเขาเข้าใจว่าไอ้บทสวดบทเนี้ย พอเขาท่องแล้วก็เท่ากับว่าเขาก็แผ่เมตตาให้กับสัตว์โลกทั้งหลายแล้ว สัตว์โลกทั้งหลายก็จะเป็นสุขละ ไอ สัตว์ตัวไหนที่เป็นทุกข์อยู่ พอเราสวด ให้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะพ้นทุกข์ ไม่จริงอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่จริง อันนี้งมงาย แม้ถ้าอย่างนั้นได้โอ้โห สวดอย่างนั้นได้ แม้ป่านนี้ โลกนี้มีแต่ความสุขมีแต่ความร่มเย็นไม่มีใครทุกข์ร้อนอะไรเลย นะแต่นี่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่บทสวดบอกแล้ว เพราะฉะนั้นการแผ่เมตตาจิตจริงๆเนี่ยที่พระเจ้าท่านถือว่าโอ้โหมีคุณค่ามหาศาล และมีบุญกุศล ยิ่งใหญ่อนันต์เลย ก็คือการที่จริงๆแล้วเนี่ยคือการที่เราเนี่ย จิตของเราเนี่ยกำหนดขึ้นมา แล้วก็เนี่ยหวังดี ยิ่งโดยเฉพาะ ไม่ใช่คนที่เรารัก ไม่ใช่คนที่เราชอบไม่ใช่คนที่เราเคารพเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่เราเกลียดนั่นแหละชัดที่สุดเลย คนที่เรายิ่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คนที่เรายิ่งกลัวยิ่ง ถือสา ยิ่งรำคาญด้วยนั่นแหละ คุณต้องหัดแผ่เมตตา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หัดเลย เอาเริ่มจากลับหลังทำไง แผ่เมตตาลับหลังทำไง ฮะ เออคิดสิเขามีดีอะไรบ้าง เออโอ้เขามีตรงนั้นดีนะเขามีตรงนี้ดีนะ โอ้เออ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 เขามีดีตั้งเยอะแน่ หลายจุดเนี่ยหลายเรื่องเนี่ยหลายอย่างเนี่ย นี่แหละคือการแผ่เมตตา